ในเอกภพ การสร้างและการทำลายล้างมักเป็นสิ่งที่มาคู่กันเสมอ และหลุมดำก็ไม่มีข้อยกเว้น Sagittarius A Star ไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนแห่งการทำลายล้างที่แน่นอน เพราะวัตถุที่ตกเข้าไปด้านใน เข้าสู่หลุมดำไม่ได้หายไปจนหมดสิ้นตลอดขอบฟ้าเหตุการณ์ ส่วนมากจะเข้าสู่วงโคจรรอบหลุมดำ และบริเวณนั้นมีความรุนแรงอย่างมาก มีสนามแม่เหล็กที่หมุนวน คดงอ และบิดเบี้ยว และสามารถเหวี่ยงวัตถุต่างๆออกไปตามขั้วแม่เหล็กของหลุมดำได้ เกิดเป็นไอพ่นที่กวาดไปทั่วกาแล็กซี่ เมื่อไม่นานมานี้ เราได้เข้าใจขนาดที่แท้จริงของการปะทุของ Sagittarius A Star แล้ว กล้องโทรทัศน์อวกาศ นาซา เฟอร์มี่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันแปด เมื่อกว่าทศวรรษที่แล้ว มีการค้นพบสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน มันเหมือนกับเป็นการค้นพบทวีปใหม่บนโลก กล้องโทรทัศน์อวกาศเฟอร์มี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตรวจจับรังสีแกมมา ซึ่งเป็นรังสีที่ทรงพลังมากที่สุดในจักรวาล ขณะที่เฟอร์มี่โคจรรอบโลก มันก็ได้สร้างแผนที่ท้องฟ้าขึ้นมา และมองเห็นโครงสร้างบางอย่างที่โผล่ออกมาจากระนาบของทางช้างเผือก มันคือฟองสสารขนาดมหึมา สองฟอง แต่ละฟองมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองหมื่นห้าพัน ปีแสง ฟองอวกาศเหล่านี้เป็นก๊าซร้อนยิ่งยวด หากดวงตาของเราไวต่อความยาวคลื่นของแสงที่ปล่อยออกมาจากฟองเหล่านั้น เราจะเห็นมันแพร่ขยายออกไปครึ่งหนึ่งของท้องฟ้าเมื่อมองจากบนโลก และพวกมันก็จะชี้กลับไปยังใจกลางของกาแล็กซี่ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นต้นกำเนิดของพวกมัน นั่นคือ Sagittarius A Star ลองคิดดู หลุมดำแห่งนี้เอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากมายอะไร หากเทียบกับในระดับกาแล็กซี่ ขนาดของมันพอๆกับวงโคจรของดาวพุธในระบบสุริยะของเรา แม้ว่าหลุมดำของเราจะมีขนาดเพียงเสี้ยวหนึ่งของกาแล็กซี่ที่อยู่รอบๆ แต่มันกลับสามารถกลายเป็นประติมากรของทางช้างเผือกได้ ทุกๆ สองถึงสาม ล้านปี วงแหวนวัตถุหนาแน่นที่โคจรรอบหลุมดำแห่งนี้จะถูกเร่งด้วยการบิดตัวของสนามแม่เหล็ก และกลายเป็นไอพ่นที่ลุกเป็นไฟของสสารร้อนยิ่งยวด บีมลำแสงนี้ทรงพลังมาก จนสามารถทำลายชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ออกไปจนหมดได้ ถ้าหากดาวเคราะห์ดวงนั้นไปขวางอยู่บนเส้นทางของมัน โดยเฉพาะดาวเคราะห์ที่อยู่ในระยะ หนึ่งพัน ปีแสง ผลกระทบนี้ตัดโอกาสการเกิดสิ่งมีชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย หากคุณกำลังมองหาเหตุผลว่าทำไมชีวิตไม่เพียงแต่เริ่มต้นขึ้นที่นี่บนโลกนี้เท่านั้นแต่ยังสามารถเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลาเกือบ สี่พัน ล้านปีจนพัฒนาไปสู่โลกแห่งสิ่งมีชีวิตที่มีความสลับซับซ้อนดังเช่นทุกวันนี้ได้ ชี้ไปยังหลุมดำมวลมหาศาลที่ใจกลางของกาแล็กซีเราและเราอาจจะบอกว่านั่นคือสาเหตุหนึ่ง ตอนนี้เราเริ่มสงสัยว่าการที่มีพลังงานมหาศาลจาก Sagittarius A star หลั่งไหลเข้ามาสามารถมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ภูมิภาคแห่งนี้ของกาแล็กซีกลายเป็นพื้นที่ที่ชีวิตสามารถเจริญรุ่งเรืองได้ไหม เพราะก๊าซร้อนที่ปล่อยออกมาโดย Sagittarius A star อาจสงบลงแล้วทีนี้คุณอาจคิดว่าเมฆก๊าซร้อนก็จะต้องผลิตดาวฤกษ์ออกมาได้มากแน่ๆ แต่ที่จริงกลับตรงกันข้ามกันเลยเพราะความร้อนที่ว่านี้หมายความว่าทุกสิ่งกำลังเคลื่อนที่ไปรอบๆอย่างรวดเร็วจึงทำให้ยากที่แรงโน้มถ่วงจะสามารถยึดทุกสิ่งเอาไว้และพังทลายลงมาก่อตัวเป็นดวงดาว กลายเป็นว่า Sagittarius A star ได้ลดจำนวนดาวฤกษ์ที่อาจก่อตัวขึ้นในบริเวณกาแล็กซีแห่งนี้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ดี ลองนึกภาพถ้ามีดาวฤกษ์ยักษ์ดวงหนึ่งก่อตัวใกล้กับการระเบิดของซูเปอร์โนวา นั่นคงไม่ใช่เรื่องดีนักถ้าคุณเป็นอะมีบาอยู่บนดาวเคราะห์ภายในนั้นและวันหนึ่งคุณอาจพัฒนาไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด ดังนั้น Sagittarius A star จึงเปลี่ยนพื้นที่บริเวณแห่งนี้ให้สงบลงแทนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่วุ่นวาย ในตลอด สี่พัน ล้านปีที่ผ่านมา Sagittarius A star ได้กำจัดก๊าซฝุ่นและดวงดาวที่เคยอยู่ใกล้ๆออกไปมากแล้วเหลือไว้เพียงบางส่วนเท่านั้น ทุกวันนี้หลุมดำของเราก็สงบลงมามากแต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยของความรุนแรงเอาไว้อยู่บนฟองขนาดมหึมาดังที่เฟอร์มี่ได้เห็นมันคือเสียงสะท้อนของอดีตอันรุ่งโรจน์ ปัจจุบัน Sagittarius A star เป็นยักษ์ที่กำลังหลับไหล มันผ่านการเดินทางมาอย่างยาวนานเคยเป็นผู้พิฆาตที่รุนแรงไปจนถึงประติมากรแห่งกาแล็กซี่ เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้รับการประติดประต่อเข้าด้วยกันในตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยข้อมูลเชิงสังเกตการณ์จากกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างจันทราและเฟอร์มี แต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เรารู้เป็นเพียงเปลือกนอกของหลุมดำเท่านั้นเรารู้ว่าหลุมดำมีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมอย่างไรมันสร้างกาแล็กซี่อย่างไร แต่สำหรับข้อมูลในระดับเชิงลึกอย่างเช่นจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ภายในหลุมดำนั้นคืออะไร ยังคงเป็นปริศนาดำมืด ด้วยการมองไปสู่อนาคต เรากำลังเริ่มสำรวจความลึกลับอันล้ำลึกของหลุมดำ ดาวฤกษ์หลายสิบดวงกำลังโคจรรอบ Sagittarius A Star บางดวงเคลื่อนผ่านห่างจากขอบฟ้าเหตุการณ์เพียงไม่กี่พันล้านไมล์ ถ้าเทียบมันก็แค่ความกว้างของเส้นผมของกาแล็กซี่ การบินผ่านของดาวฤกษ์เหล่านี้อาจส่งผลร้ายแรงตามมา นี่คือดาวฤกษ์ เอส สอง ระยะห่างจากขอบฟ้าเหตุการณ์ สิบเอ็ดพันล้านไมล์ ดาวฤกษ์เหล่านี้บางดวงอาจมีดาวเคราะห์อยู่ในวงโคจร ดาวเคราะห์ที่อาจหลงทางเข้าไปใกล้กับสัตว์ร้ายมากเกินไป หากถลำลึกไปมากกว่านี้ มันจะไม่มีวันหวนกลับไปหาแม่ของมันได้อีกตลอดกาล ถ้าดาวเคราะห์สามารถรอดชีวิตได้โดยไม่แตกสลาย และเดินทางต่อเข้าไปด้านใน และสมมติว่าเราได้ไปยืนอยู่บนพื้นผิวของมัน หากเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า จ้องไปยังจักรวาล เราจะเห็นว่าอวกาศและเวลาจะบิดเบี้ยวอย่างมาก ราวกับเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกของแวนโกะ แต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยแรงไทดัลอันมหาศาลของหลุมดำ ดาวเคราะห์ทั้งดวงก็ไม่อาจคงรูปอยู่ได้ พื้นดินจะแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผง ก่อนจะค่อยๆร่วงลงสู่ภาวะเอกฐาน จุดสิ้นสุดของเวลา อีกหลายล้านล้านปีข้างหน้า ดวงดาวทั้งหมดรอบๆ Sagittarius A Star จะค่อยๆจางหายไป และตายจาก สำหรับโลกต่างดาวใดๆ รุ่งอรุณอย่างที่เคยเป็นจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว แต่จะถูกแทนที่ด้วย สัตว์ประหลาดขนาดมหึมาแทน แม้ดาวฤกษ์จะดับแสงลงไปหมด แต่หลุมดำของเราจะยังคงดำเนินต่อเพียงลำพัง เป็นผู้พิทักษ์ความลับที่ซ่อนอยู่ภายใน และดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เราคาดว่าวันหนึ่งหลุมดำจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในจักรวาล อยู่ในยุคมืดครั้งสุดท้าย หากไม่มีสิ่งใดสามารถรอดพ้นจากหลุมดำได้ Sagittarius A Star ก็จะเป็นคุกชั่วนิรันดร์จริง นี่คือจุดจบของเรื่องราวทั้งหมดของจักรวาล ความมืดที่เกลื่อนไปด้วยหลุมดำในกาลอวกาศ แต่เราไม่คิดว่านี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราว เพราะตอนนี้เราเชื่อว่าแม้แต่หลุมดำก็ตายได้เช่นกัน และการตายของพวกมันก็จะมาจากสิ่งที่อาจดูเหมือนเป็นรายละเอียดที่ไม่สำคัญมากนัก ซึ่งถูกค้นพบเมื่อเกือบห้าทศวรรษที่แล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สตีเฟน ฮอว์กิงเคยตีบทความหนึ่งที่น่าทึ่ง โดยเขาแสดงให้เห็นว่าหลุมดำไม่ได้ดำสนิท แต่เรืองแสงจางๆ พวกมันมีอุณหภูมิ และนี่คือสมการที่สวยงามของเขาสำหรับอุณหภูมิของหลุมดำ คุณจะเห็นว่ามีบางสิ่งที่ลึกซึ้งเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้มีฟิสิกส์ทั้งหมดอยู่ในนั้น ด้วยสิ่งนี้ H bar คือค่าคงที่ของพลังค์ และนั่นเกี่ยวข้องกับกลศาสตร์ควอนตัม โลกที่เล็กยิ่งกว่าอะตอม C คือความเร็วแสง G คือความเข้มของแรงโน้มถ่วง เค บี คือค่าคงที่ของโบสมัน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิและอุณหพลศาสตร์ และ M ในที่นี้ก็คือมวลของหลุมดำ ข้อสรุปของฮอว์กิงพิสูจน์แล้วว่าหักล้างไม่ได้ และมีผลกระทบตามมา เพราะหากสิ่งใดมีอุณหภูมิ มันก็จะแผ่รังสีออกมา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ถ้าคุณเอามือไปใกล้กับของที่ร้อน คุณถึงรู้สึกได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ซึ่งยาวนานกว่าอายุปัจจุบันของจักรวาลหลายพันล้านเท่า Sagittarius A star จะค่อยๆจางหายไปในที่สุด รังสีฮอว์กิงจะกัดเซาะหลุมดำแห่งนี้ไปทีละเล็กทีละน้อย ส่งผลทำให้ขนาดของมันเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งในอีกหลายล้านล้านล้านปีข้างหน้า ในการระเบิดแสงครั้งสุดท้าย หลุมดำของเราก็จะตาย แล้วหลังจากนั้นความมืดมิดก็จะปกคลุมจักรวาลไปชั่วนิรันดร์ ทีนี้คุณอาจพูดได้ว่า ทำไมเราถึงสนใจล่ะ เหตุใดเรื่องนี้จึงสำคัญ หากหลุมดำระเหยหายไป เพราะเมื่อในอนาคตอันไกลโพ้นของจักรวาลนั้น ก็คงไม่มีใครไปอยู่แถวนั้นเพื่อมองดูมัน แต่ที่จริงเราแค่อยากรู้ว่าฟิสิกส์ที่เราเข้าใจอยู่ในตอนนี้ถูกต้องหรือไม่ มันสามารถใช้ได้กับอดีตหรืออนาคตได้ไหม และฟิสิกส์อนุญาตให้เราทำในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ได้หรือไม่ แค่การค้นพบว่าหลุมดำระเหยได้ ก็ทำให้เกิดคำถามที่ลึกซึ้งที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟิสิกส์ในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาแล้ว และนั่นไม่ใช่เรื่องเกินจริง ตัวอย่างเช่นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเผากระดาษแผ่นนี้ ทั้งกระดาษและข้อความที่เขียนลงในนี้จะระเหยออกไปจนหมดหรือไม่ มันจะถูกทำลายไปอย่างถาวรหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ หากเราสามารถรวบรวมสิ่งเหล่านี้ได้ เช่นขี้เถ้าทุกก้อน โมเลกุลของก๊าซที่เผาไหม้ออกสู่ชั้นบรรยากาศทุกโมเลกุล พลังงานความร้อนและแสง โดยหลักการแล้วเราสามารถสร้างกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาใหม่ได้ รวมถึงทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น ข้อมูลทุกอย่างในกระดาษนี้ แต่นั่นจะเป็นจริงสำหรับหลุมดำได้หรือไม่ คุกแรงโน้มถ่วงขั้นสูงสุด วัตถุบนท้องฟ้าเหล่านี้ แม้แต่แสงเองก็ไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ใช่ไหม เมื่อหลุมดำระเหยออกไปจนหมด พวกมันจะส่งคืนข้อมูลทุกสิ่งที่เคยตกลงไปให้แก่จักรวาลหรือเปล่า สตีเฟน ฮอว์กิงเคยพูดเอาไว้แบบนี้ หลุมดำไม่ได้เหมือนกับที่วาดไว้ พวกมันไม่ใช่คุกนิรันดร์แบบที่เคยคิด สิ่งต่างสามารถหลุดออกมาจากหลุมดำได้ ทั้งจากภายนอก และอาจไปสู่จักรวาลอื่น ดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในหลุมดำ จงอย่ายอมแพ้ เพราะมีทางออกเสมอ หากมีข้อมูลหลุดออกมาจาก Sagittarius A star ในขณะที่มันระเหยออกไป ความหมายนั้นก็ลึกซึ้ง หลุมดำจะไม่ใช่สุสาน แต่เป็นทางผ่าน ตอนนี้เราเชื่อว่าอะไรก็ตามที่ตกลงไปสู่หลุมดำ พวกมันจะยังคงดำรงอยู่ ไม่ใช่ในฐานะวัตถุกายภาพ แต่เป็นข้อมูลที่รอคอยการหลุดพ้นจากพันธนาการของหัวใจแห่งความดำมืด เกิดอะไรขึ้นภายในหัวใจของหลุมดำหลังจากที่มันระเหย ครึ่งหนึ่งของมันจะหายไป ทำให้เชื่อว่าบางทีมันอาจเป็นทางเชื่อมกับรูหนอนก็ได้ แม้ปัจจุบันเรายังไม่เคยพบเจอรูหนอนเลย แต่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่ถูกต้องมาตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ก็บ่งชี้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ในกาลอวกาศ และที่เราอาจไม่เคยเห็นก็เพราะว่ามันถูกซ่อนเอาไว้อยู่ภายในหลุมดำ ถ้าเป็นเช่นนั้น หากเราสามารถเข้าถึงรูหนอนได้ บางทีเราอาจอ่านข้อมูลล้ำค่าที่อยู่ภายในนั้นได้ เรื่องนี้ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ใครจะไปรู้ อนาคตเราอาจพิสูจน์ข้อเท็จจริงนี้ได้แล้วก็ได้